สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มานำเสนอเมนูลาบเหนียวปลาขาวสร้อยค่ะ มื้อนี้สิลาบสามตัว ก็ขอดเกล็ดออกนะคะ แล้วก็เอาพุงออกล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอาครีบเอาหยังตัดออก แล้วก็เอามาลาบให้ละเอียดนะคะ ตัดหัวออกเอาไว้ต้มในน้ำปลาร้า เฮ็ดเป็นน้ำซุปไว้ถ้าใส่ตอนเราคนลาบนะคะ เราก็ลาบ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 ให้ละเอียดละค่ะ แล้วก็ใส่ข่าลงไป ลาบข่ากับเนื้อปลานะคะ ให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่าจะดับคาว ทำให้กลิ่นหอม และเฮ็ดให้กลิ่นนี่หอม หอมสมุนไพร หอมกลิ่นข่า หลังจากนั้นก็มาเตรียมผักหอมค่ะ ผักหอมมีหยังก็ใส่ไปค่ะทุกคน มื้อนี้มีใบบักกูด มีหอมเปรย์ มีต้นหอม มีหอมบั่วนะคะ เตรียมไว้ส่ำนั้น บัดนี้ก็มาคนลาบค่ะพี่น้อง เอาน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้เมื่อกี้ค่ะ เอามาคนใส่กับเนื้อปลาสับละเอียดที่เราสับไว้ค่ะ คนๆๆจนเข้ากันนะคะ คนให้เนื้อของน้ำปลาร้าจ้ะซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะ คนๆๆให้มันเหนียวค่ะพี่น้อง ค่อยๆเติมน้ำปลาร้าลงไปให้คนให้มันเหนียวค่ะพี่น้อง พอเหนียวได้ที่แล้วก็มาถึงที่เด็ดค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ พริกป่นข้าวคั่วนะคะ คุณยายเพิ่นคั่วมาแต่บ้านนอก คั่วมาไว้ให้ลูกเฮ็ดแนวกินกินกรุงเทพค่ะ หอมกลิ่นหอมข้าวคั่ว อ่า เอาใส่ลงไปค่ะ คนๆๆๆแล้วก็เติมผงชูรสค่ะ พระเอกของงานค่ะ มักแซ่บหลายก็ใส่หลาย แซ่บน้อยก็ใส่น้อยค่ะ บาดนี้ก็ตามด้วยใส่ต้นหอมค่ะ อ่า ใส่ใบมะกรูด ต้นหอม มีหอมหยังก็ใส่ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง บ่ได้จำเป็นว่าต้องผักนั้นผักนี้ มีหยังก็ใส่ส่ำนั้นค่ะ บาดนี้ก็ตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ นึ่งข้าวเหนียวร้อนร้อน คุ้ยจนคำข้าวขาดพู้นล่ะ